รถใหม่ป้ายแดง3ล้าน7นะครับ วันนี้ราคาเบาเป็นแค่1,990,000 บาท ได้ Mercedes-Benz GLC 220D AMG Dynamic คันนี้เลยนะครับ ได้ออปชั่นแน่นจัดเต็มนะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซล 2,000 cc 194 แรงม้า แล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ได้ชุดแต่ง AMG ที่เท่แบบนี้เลยนะครับ รอบคันไฟหน้าก็เป็นตัวท็อป Multi Beam LED ด้วยเช่นเดียวกัน นี่ล้อแม็กหล่อๆเลยนะครับ เป็น AMG Double Spoke 19 นิ้วด้วยกันนะครับ ช่วงล่างเป็นแบบธรรมดาดูแลรักษาง่ายนะครับ คันนี้เป็นหลังคา Panoramic Glass Roof นะครับ ประตูทั้ง 4 บานก็เป็นระบบ Keyless Go ด้วย มี Side Running Board นะครับ ขึ้นลงได้อย่างสะดวกรองรับน้ำหนักได้ดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่เรียบร้อยนะครับ กันชนด้านหลังก็เป็นแบบ AMG ปลายท่อคู่ มี diffuser ด้านท้ายเท่ๆแบบนี้เลย ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้านะครับ มีระบบเตะเปิดด้วยเช่นเดียวกันนี่ มาดูครับ รถ SUV ที่ฮิตที่สุดอีกหนึ่งรุ่นของ Mercedes-Benz นะครับ หากันให้ควักเลยและกับราคาเบาๆเป็นแค่ 1,990,000 บาท และลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจข้อมูลรถคันนี้หรือว่าคันอื่นนะครับ เข้าเยี่ยมชมได้ที่ www.benznk.com ได้เลยนะครับ หรือว่าสนใจ GLC คันนี้ครับ หยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมขวาด้านล่างได้เลยนะครับ ภายในได้ความหรูหราแบบนี้เลยนะครับ และที่สำคัญนะครับในรุ่น Facelift นะครับได้ออปชันแน่นจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเบาะนะครับปรับไฟฟ้าพร้อม memory คู่หน้านะครับพวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญพวงมาลัยเนี่ยสามารถปรับไฟฟ้าได้ 4 ทิศทาง จอหน้าปัดฝั่งคนขับจะเป็น LCD เรียบร้อยแล้วนะครับมีระบบออปชันต่างๆ ให้อย่างครบครันไม่ว่าจะเป็นตัว Navigation นะครับที่เป็นภาษาไทยนะครับหรือว่าเครื่องเสียง Burmester นะครับไฟ Ambient Light นี่ปรับได้ถึง 64 สีด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่สำคัญยังได้ออปชันตัว Distance Pilot Distronic ตัวนี้ด้วยนะครับสามารถใช้ Cruise Control ขับตามระยะรถคันหน้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับหน้าจอก็เป็นระบบสัมผัสให้เรียบร้อยนะครับนี่ และยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ด้วยนะครับ Touchpad เนี่ยเป็นรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยครับ ข้างหลังกว้างนั่งสบายนะครับ และที่สำคัญนะครับ ยังสามารถใส่ ISOFIX นะครับคาร์ซีทเด็กได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังมีให้เรียบร้อยครับ และมีช่องเสียบ USB-C ให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีม่านด้านข้างด้วยนะครับ กับ Mercedes-Benz GLC 220d AMG Dynamic ในรุ่น Facelift นะครับ รถปี 2019 เลขไมล์น้อยสุดๆ นะครับ 58,000 กิโลนะครับ ราคาเร้าใจนะครับ 1,990,000 บาทได้แบบนี้ไปเลยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ กับราคาเพียงแค่ 1,990,000 บาท ได้ออปชั่นแน่นจัดเต็มขนาดนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซลด้วยครับ คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดเลยนะครับ มาที่เบนซ์เคของเรานะครับ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยครับ